เมณฑกปัญหา วรรคที่สี่ หนึ่ง วัณณภณนปัญหา สามสิบเอ็ด พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ทรงพระพุทธภาษิตนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าบุคคลทั้งหลายอื่น พึงกล่าวสรรเสริญคุณของเราผู้ตถาคต หรือกล่าวสรรเสริญคุณแห่งพระธรรม แห่งพระสงฆ์ก็ดี ท่านทั้งหลาย ไม่ควรจะกระทำความเพลิดเพลิน ไม่ควรจะกระทำความโสมนัสดีใจ ไม่ควรจะกระทำความเหิมจิต ในการที่บุคคลทั้งหลายกล่าวสรรเสริญคุณนั้นดังนี้ อันหนึ่ง พระตถาคตเมื่อพราหมณ์ชื่อเสละ กล่าวสรรเสริญคุณตามเป็นจริงแล้วอย่างไร พระองค์มีความเพลิดเพลินและดีพระหฤทัย เหิมพระหฤทัยยิ่ง ตรัสระบุคุณของพระองค์ยิ่งขึ้นไป แก่เสลพราหมณ์นั้นว่า ดูก่อนเสละ เราผู้ตถาคตเป็นพระราชา เป็นพระราชาโดยธรรม ไม่มีใครจะยิ่งกว่า เราผู้ตถาคตยังจักโดยธรรมให้เป็นไป จักอันใครๆพึงให้เป็นไป เทียมไม่ได้ดังนี้ พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าบุคคลทั้งหลายอื่น กล่าวสรรเสริญคุณของเราผู้ตถาคต หรือกล่าวสรรเสริญคุณของพระธรรม ของพระสงฆ์ก็ดี ท่านทั้งหลายไม่ควรจะกระทำความเพลิดเพลิน ไม่ควรจะกระทำความโสมนัสดีใจ ไม่ควรจะกระทำความเหิมจิต ในการที่บุคคลทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญคุณนั้น ดังนี้ ถ้าอย่างนั้น คำที่ว่า เมื่อเสลพราหมณ์กล่าวสรรเสริญพระคุณตามเป็นจริงอย่างไร พระองค์มีความเพลิดเพลินแล้ว ดีพระหฤทัย เหิมพระหฤทัย ตรัสระบุคุณของพระองค์แก่เสลพราหมณ์นั้น ดังนี้ นั้นเป็นผิด ถ้าว่าเมื่อเสลพราหมณ์กล่าวสรรเสริญพระคุณตามเป็นจริงอย่างไร พระองค์มีความเพลิดเพลินแล้ว ดีพระหฤทัย เหิมพระหฤทัย ตรัสระบุคุณของพระองค์แก่เสลพราหมณ์นั้นยิ่งขึ้นไป ถ้าอย่างนั้น คำที่ว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าบุคคลทั้งหลายอื่น กล่าวสรรเสริญคุณของเราผู้ตถาคต หรือกล่าวสรรเสริญคุณของพระธรรม พระสงฆ์ก็ดี ท่านทั้งหลาย ไม่ควรจะกระทำความเพลิดเพลิน ไม่ควรจะกระทำความโสมนัส ไม่ควรจะกระทำความเหิมจิต ในการที่บุคคลทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญคุณนั้น ดังนี้ แม้นั้นก็ผิด ปัญหาแม้นี้สองเงื่อน มาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระผู้เป็นเจ้าพึงแก้ไขขยายออกให้แจ้งชัดเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ทรงภาษิตพระพุทธพจน์นี้แล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลทั้งหลายอื่น กล่าวสรรเสริญคุณของเราผู้ตถาคต หรือกล่าวสรรเสริญคุณของพระธรรม พระสงฆ์ก็ดี ท่านทั้งหลาย ไม่ควรจะกระทำความเพลิดเพลิน ไม่ควรจะกระทำความโสมนัส ไม่ควรจะกระทำความเผิมจิต ในการที่บุคคลทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญคุณนั้น ดังนี้ อันหนึ่ง เมื่อเสลพราหมณ์กล่าวสรรเสริญพระคุณตามเป็นจริงอย่างไร พระองค์มีความเพลิดเพลินแล้ว ดีพระหฤทัย เหิมพระหฤทัย ตรัสระบุคุณของพระองค์แก่เสลพราหมณ์นั้นยิ่งขึ้นไปว่า ดูก่อนเสละ เราเป็นพระราชา เป็นพระราชาโดยธรรม ไม่มีใครยิ่งกว่า เรายังจักโดยธรรมให้เป็นไป จักอันใครๆพึงให้เป็นไป เทียมไม่ได้ ดังนี้จริง พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทรงแสดงลักษณะแห่งความเป็นเอง ทั้งลักษณะแห่งธรรม ความเป็นเองเป็นของไม่ผิด เป็นของจริงของแท้ ความเป็นอย่างนั้นของพระธรรมก่อน จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลทั้งหลายอื่น กล่าวสรรเสริญคุณของเราผู้ตถาคต หรือกล่าวสรรเสริญคุณของพระธรรม พระสงฆ์ก็ดี ท่านทั้งหลาย ไม่ควรจะกระทำความเพลิดเพลิน ไม่ควรจะกระทำความโสมนัส ไม่ควรจะกระทำความเผิมจิต ในการที่บุคคลทั้งหลายกล่าวสรรเสริญคุณนั้นดังนี้ ก็แต่ว่า พระพุทธพจน์ใด เมื่อเสลพราหมณ์กล่าวสรรเสริญพระคุณตามเป็นจริงแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าซ้ำตรัสระบุพระคุณของพระองค์ แก่เสลพราหมณ์นั้นยิ่งขึ้นไปว่า ดูก่อนเสละ เราเป็นพระราชา เป็นพระราชาโดยธรรม ไม่มีใครจะยิ่งกว่า ดังนี้ พระพุทธพจน์นั้น พระองค์จะได้ตรัสแล้ว เพราะเหตุแห่งลาภก็หาไม่ จะได้ตรัสแล้ว เพราะเหตุแห่งยศก็หาไม่ จะได้ตรัสแล้ว เพราะเหตุแห่งฝักฝ่ายก็หาไม่ จะได้ตรัสแล้วโดยความเป็นผู้ใคร่อันเตวาสิกก็หาไม่ พระพุทธพจน์นั้น พระองค์ตรัสแล้วด้วยความไหวตาม ด้วยความกรุณา ด้วยอำนาจแห่งประโยชน์เกื้อกูลว่า ความตรัสรู้ธรรมจักมีแก่เสลพราหมณ์นี้ด้วย แก่มานพทั้งหลายสามร้อยด้วย โดยอุบายอย่างนี้ ดังนี้ โดยแท้แล เพราะเหตุนั้น พระองค์จึงตรัสสรรเสริญคุณของพระองค์ยิ่งขึ้นไปอย่างนี้ว่า ดูก่อนเสละ เราเป็นพระราชา เป็นพระราชาโดยธรรม ไม่มีใครจะยิ่งกว่าดังนี้ พระราชาตรัสว่า ดีละ พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ข้อวิสัชนาปัญหานั้นสมอย่างนั้น ข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น เมณฑกปัญหา วรรคที่สี่ สอง อหิงสานิคหปัญหา สามสิบสอง พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ทรงภาษิตพระพุทธพจน์นี้แล้วว่า ท่านผู้นับถือพระรัตนตรัยว่าของเรา เมื่อไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น จะเป็นที่รักในโลก ดังนี้ แล้วตรัสอีกว่า เราตถาคต พึงข่มสภาพที่ควรข่ม พึงยกย่องสภาพที่ควรยกย่อง ดังนี้ พระผู้เป็นเจ้านาคเสน การตัดมือเสีย ตัดเท้าเสีย ฆ่าเสีย ขังเสีย ให้กระทำกรรมกรเสีย ให้ตายเสีย กระทำสันตติให้กำเริบ ชื่อความข่ม คำนั้นไม่ควรแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่ควรผู้จะตรัสคำนั้น พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วว่า ท่านผู้นับถือพระรัตนตรัย เมื่อไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น จักเป็นที่รักในโลก ดังนี้ ถ้าอย่างนั้น คำที่ว่า เราผู้ตถาคต พึงข่มสภาพที่ควรข่ม พึงยกย่องสภาพควรยกย่อง ดังนี้ นั้นเป็นผิด ถ้าว่าพระตถาคตตรัสแล้วว่า เราผู้ตถาคต พึงข่มสภาพที่ควรข่ม พึงยกย่องสภาพซึ่งควรยกย่อง ดังนี้ ถ้าอย่างนั้น คำที่ว่า ท่านผู้นับถือพระรัตนตรัย เมื่อไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น จะเป็นที่รักในโลก แม้นั้นก็ผิด ปัญหาแม้นี้สองเงื่อน มาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระผู้เป็นเจ้าพึงขยายให้แจ้งชัดเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ทรงภาษิตพระพุทธพจน์นี้แล้วว่า ท่านผู้นับถือพระรัตนตรัย เมื่อไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น จะเป็นที่รักในโลกดังนี้ ตรัสแล้วว่า เราผู้ตถาคต พึงข่มสภาพที่ควรข่ม พึงยกย่องสภาพซึ่งควรยกย่อง ดังนี้ด้วย พระพุทธพจน์นี้ว่า ท่านผู้นับถือพระรัตนตรัย เมื่อไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น จะเป็นที่รักในโลก ดังนี้ นั่นเป็นอนุมัติของพระตถาคตทั้งหลายทั้งปวง พระวาจานั้นเป็นเครื่องพร่ำสอน พระวาจานั้นเป็นเครื่องแสดงธรรมของพระตถาคตทั้งหลายทั้งปวง เพราะว่าธรรมะมีความไม่เบียดเบียนเป็นลักษณะ พระพุทธพจน์นั้นเป็นเครื่องกล่าวความเป็นเอง ก็เพราะพระตถาคตตรัสพระวาจาใดแล้วว่า เราผู้ตถาคตพึงข่มสภาพซึ่งควรข่ม พึงยกย่องสภาพซึ่งควรยกย่องดังนี้ พระวาจานั้นเป็นเครื่องตรัส ขอถวายพระพร จิตที่ฟุ้งซ่านแล้วควรข่ม จิตที่หดหู่ควรประคองไว้ จิตเป็นอกุศลควรข่ม จิตเป็นกุศลควรยกย่อง ความกระทำในใจโดยไม่แยบคายควรข่ม ความกระทำในใจโดยแยบคายควรยกย่อง บุคคลผู้ปฏิบัติผิดแล้วควรข่ม บุคคลผู้ปฏิบัติชอบแล้วควรยกย่อง บุคคลไม่ใช่อริยะควรข่ม บุคคลที่เป็นอริยะควรยกย่อง โจรควรข่ม บุคคลที่ไม่เป็นโจรควรยกย่อง พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ข้อนั้นจงยกไว้ บัดนี้พระผู้เป็นเจ้ากลับมาสู่วิสัยของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าถามเนื้อความใด เนื้อความนั้นเข้าถึงแก่ข้าพเจ้าแล้ว พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ก็โจรอันใครๆเมื่อจะข่มควรข่มอย่างไร พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร โจรใครๆเมื่อจะข่มพึงข่มอย่างนี้ โจรที่ควรจะขู่ อันบุคคลผู้ข่มพึงขู่ โจรผู้ควรจะปรับสินไหมพึงปรับไหม โจรควรจะขับไล่พึงขับไล่เสีย โจรซึ่งควรจะจำไว้พึงจำไว้ โจรซึ่งควรจะฆ่าพึงฆ่าเสีย พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ก็ความฆ่าโจรทั้งหลายอันใด ความฆ่านั้นเป็นอนุมัติของพระตถาคตทั้งหลายด้วยหรือ พระเถระเจ้าทูลว่า หาไม่ขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน โจรซึ่งควรจะบังคับ ควรจะสั่ง เป็นอนุมัติของพระตถาคตทั้งหลายด้วย เพื่อเหตุไรเล่า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร โจรใดนั้น อันราชบุรุษทั้งหลายฆ่าอยู่ โจรนั้นอันราชบุตรทั้งหลายจะฆ่า โดยอนุมัติของพระตถาคตทั้งหลายก็หาไม่ โจรนั้น ราชบุรุษทั้งหลายฆ่าเสีย เพราะโทษผิดที่โจรกระทำแล้วเอง เออก็ พระตถาคตพร่ำสอน สอนโดยธรรม ก็ราชบุรุษทั้งหลาย อาจเพื่อจะจับบุรุษ มิได้กระทำความผิด ไม่มีความผิด เที่ยวอยู่ที่ถนนฆ่าเสียให้ตายโดยอนุมัติหรือ พระราชาตรัสว่าหาไม่พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลถามว่า เพราะเหตุไรขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่า เพราะความที่บุรุษนั้นมิได้กระทำความผิดนะสิพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร โจรอันราชบุรุษทั้งหลายฆ่าเสีย ตามอนุมัติของพระตถาคตทั้งหลายหามิได้ โจรนั้นอันราชบุรุษทั้งหลายฆ่าเสีย เพราะโทษผิดที่โจรกระทำเองอย่างนี้นั่นเทียว ก็ผู้บังคับจะต้องโทษอันหนึ่ง เพราะความบังคับนั้นหรือ พระราชาตรัสว่า หาไม่พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้น ความพร่ำสอนของพระตถาคตทั้งหลาย ย่อมเป็นความพร่ำสอนโดยชอบ พระราชาตรัสว่า ดีละพระผู้เป็นเจ้า ข้อวิสัชนาปัญหานั้นสมอย่างนั้น ข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น เมณฑกปัญหา วรรคที่สี่ สาม ภิกขุปนามปัญหา สามสิบสาม พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงภาสิทธิ์แล้ว แม้ซึ่งพระพุทธพจน์นี้ว่า เราตถาคตไม่มีความโกรธ เป็นผู้ปราศจากโทสะ ดังตะปูตรึงจิตแล้ว ภายหลังพระตถาคตทรงประณามพระเถระสารีบุตร และพระเถระโมคคัลลานะทั้งหลายกับทั้งบริษัท พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระตถาคตโกรธแล้วจึงประณามบริษัทหรือ หรือว่าพระตถาคตทรงยินดีแล้วประณามบริษัท พระผู้เป็นเจ้าจงรู้เหตุนั้นก่อนว่า เหตุนี้ชื่อว่า ถ้าพระตถาคตโกรธแล้วประณามบริษัท ถ้าอย่างนั้น ความโกรธของพระตถาคตยังไม่เป็นไปร่วงได้แล้ว ถ้าว่าพระตถาคตทรงยินดีแล้วประณาม ถ้าอย่างนั้น พระตถาคตเจ้าไม่รู้ประณามแล้ว เพราะเหตุไม่ใช่วัตถุ ปัญหาแม้นี้สองเงื่อนมาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระผู้เป็นเจ้าพึงขยายให้แจ้งเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ได้ภาสิทธิ์แล้วซึ่งพระพุทธพจน์นี้ว่า เราตถาคตไม่มีความโกรธ เป็นผู้ปราศจากโทสะดังตะปูตรึงจิตแล้ว อันหนึ่ง พระองค์ทรงประณามพระเถระสารีบุตร และพระเถระโมคคัลลานะทั้งหลายกับทั้งบริษัท ก็แหละการประณามนั้นจะทรงประณามด้วยความโกรธก็หาไม่ ขอถวายพระพร บุรุษในโลกนี้ บางคนพลาดล้มลงที่รากไม้ หรือที่ตอ หรือที่ศิลา หรือที่กระเบื้อง หรือที่ภาคพื้นอันไม่เรียบ หรือที่เปลือกตมในแผ่นดินใหญ่ เออก็แผ่นดินใหญ่โกรธแล้ว จึงให้บุรุษนั้นล้มลงหรือ พระราชาตรัสว่าหาไม่ได้ ความโกรธหรือความเลื่อมใสของแผ่นดินใหญ่ไม่มี แผ่นดินใหญ่พ้นแล้วจากความเอ็นดูและความครึ่งเครียด บุรุษนั้นพลาดล้มแล้วเองนั่นเทียว พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ความโกรธหรือความเลื่อมใส ย่อมไม่มีแด่พระตถาคตทั้งหลาย พระตถาคตองค์อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย พ้นแล้วจากความเอ็นดูและความครึ่งเครียด พระเถระทั้งหลายเหล่านั้น พระองค์ทรงประณามขับไล่แล้ว เพราะความผิดของตนที่ตนได้กระทำแล้วเองนั่นเทียว ฉันนั้นโดยแท้แล ขอถวายพระพร อันหนึ่งในโลกนี้ มหาสมุทรย่อมไม่อยู่รวมกับซากศพที่ตายแล้ว ซากศพอันใดที่ตายแล้วในมหาสมุทร ซากศพนั้นอันมหาสมุทรซัดขึ้น ยกขึ้นสู่บนบกพลันทีเดียว ขอถวายพระพร เออก็ มหาสมุทรโกรธแล้ว จึงซัดซากศพนั้นขึ้นหรือ พระราชาตรัสว่าหามิได้ ความโกรธหรือความเลื่อมใส ย่อมไม่มีแก่มหาสมุทร มหาสมุทรพ้นจากความเอ็นดูและความครึ่งเครียด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ความโกรธหรือความเลื่อมใส ย่อมไม่มีแด่พระตถาคตทั้งหลาย พระตถาคตองค์อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้พ้นพิเศษแล้วจากความเอ็นดูและความครึ่งเครียด พระเถระทั้งหลายเหล่านั้น พระองค์ทรงประณามขับไล่แล้ว เพราะความผิดของตนที่ตนกระทำแล้วเองทีเดียวโดยแท้ ฉันนั้น อุปมาเหมือนบุคคลที่พลาดจากแผ่นดินล้มลงฉันใด บุคคลที่พลาดแล้วในพระศาสนาอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าผู้ชนะแล้ว พระองค์ทรงประณามเสีย ฉันนั้น อันหนึ่ง ซากศพที่ตายแล้วในมหาสมุทร มหาสมุทรย่อมซัดขึ้นฉันใด บุคคลพลาดแล้วในพระศาสนาอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าผู้ชนะแล้ว พระองค์ทรงประณามเสีย ฉันนั้น ขอถวายพระพร พระตถาคตทรงประณามพระเถระทั้งหลายเหล่านั้นเพราะเหตุไร พระองค์ใคร่ประโยชน์ ใคร่ความเกื้อกูล ใคร่ความสุข ใคร่ความหมดจดพิเศษ แก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้จะพ้นจากความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตายด้วยอุบายอย่างนี้ จึงทรงประณามขับไล่เสีย พระราชาตรัสว่า ดีละพระผู้เป็นเจ้านาคเสน ข้อวิสัชนาปัญหานั้นสมอย่างนั้น ข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น